ไปแล้วรถไฟน้อยบ๊ายบาย นี่นะฮะ ได้แล้วนะครับอุ้ย นี่นะครับได้แล้วนะครับ กบยางแก้คัน โห ตัวอย่างใหญ่เลยตัวนี้ โหเลือดสาด นี่ สภาพหมายก็แบบนี้เลยนะฮะ กินได้ตรงนี้เลยนะ นี่นะครับ โหอ้วนเลยนะนี่ ช่อนคลองนะครับผม กับกบยางแก้คัน เต็มปากเต็มคำเลยครับนี่โอ้โห นี่นะฮะ กบยางแก้คันสีชมพู เต็มปากเลยครับผม โอเค นี่นะฮะ สุดยอดมากๆครับผม โอ้โห โอเคนะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะกบยางแก้คัน สุดยอดมากๆครับบ๊ายบายจุ๊บๆ นะครับกบยางแก้คันสีชมพู นี่สภาพหมายก็อย่างนี้นะฮะน้ำผักบุ้ง ตัวนี้ก็วัดลอยเลยนะครับไม่ได้ตั้งกล้องนะครับผม ตัวที่สอง ตัวแรกก็คือปลาคลองเอ้า หลุดแล้วครับ body หลุดแล้วปลา กบยาง body หลุดแล้วนะฮะ โอเคนะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะกบยางแก้คัน สุดยอดมากๆครับผม นี่สองแต้มแล้ว ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ ตัวไม่ใหญ่โอเคครับ บ๊ายบายจุ๊บๆนี่นะฮะสองตัว อ๋อ นี่ให้ลงนะครับ กบยางแก้คัน สีชมพู มันไม่เอาอยู่แล้วล่ะ นี่ กบยางแก้คันสีชมพูนะครับ ของใครคันไม้คันมือ นะฮะ สุดยอดมากๆครับผม โอเค ไปจุ๊บๆเอาให้ลุงนะครับ ลุงก็อยู่นี่ โอเคนะครับบ๊ายบาย นี่นะครับสภาพหมาย สวยมากนะครับผมมีแหนมีอะไร นะ แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นป่าผักบุ้งนู่นนะตรงต้นมะพร้าวนะ แล้วก็หันกลับมาทางนี้ เมื่อก่อนเป็นนาข้าวนะครับ ตอนนี้กลายเป็นบ่อปลาซะแล้ว น้ำ <laughs> ไม่ใช่ว่าน้ำลงสูบเข้ามานะ สูบออกนะครับเนี่ยน้ำท่วม โอ้โห ให้ตายเถอะแค่นี้เนาะ สงสารลุงกับป้าเลยปีนี้ไม่ได้ทำนา ยังไม่ถึงเวลานะฮะท่วมหนักเลยปีนี้ แย่แย่แย่ นี่นะฮะทุ่งนาทะเล ทุ่งนาทะเล อ้าวน้าโดงสูบน้ำออกแล้วน้าโดงไม่ไหวแล้วน้าโดงเอ้ย น้ำท่วมนะ วู้ ดูแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ นี่ฮะกระดี่ซุปตานะครับนาน้ำท่วมนะครับ ตรงนี้ เมื่อก่อนนั้นเป็นทุ่งนานะครับ แต่ทีนี้น้ำในคลองจะตรงนี้ครับ ท่วมเข้ามาครับ ตรงโน้นนะครับ เป็นปากทาง น้ำท่วมนี่นะฮะ แล้วก็มีช่อนเข้ามานะครับนี่ โอ้โหตัวยังใหญ่นะเนี่ยตัวนี้น่าจะครึ่งโลได้มั้ง โดนกระดี่ซุปตาร์ครับ นี่โดนแล้ว กระดี่ซุปตาร์ โอ้โหเต็มปากเลย โอเคนะฮะสุดยอดมากๆครับ โอเคครับผม นี่นะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศศาลายา นี่ลุงเอามะพร้าวให้กินด้วย โอ้แล้วก็เราก็เอาปลาให้ลุง นะนี่ ปลาช่อน นี่นะฮะได้แล้วหนึ่งตัว เอาไว้ให้ลุงกับป้ากินนะครับ ลุงกับป้าเขาก็ เลยเอามะพร้าวให้ผมกินนะ ผมมาอยู่ที่นี่ผมก็มานั่งพักนะครับ นี่คันเบ็ด ก็กระโปรงกระเป๋า นี่นะฮะลุงกำลังสูบน้ำ อันนี้เมื่อก่อนนี้มันเป็น นาข้าวนะครับตอนนี้ กลายเป็น แม่น กลายเป็นโอ้โหกลายเป็นสระน้ำไปแล้วดูดิ โอ้โห เป็นเมตรเลยนะเนี่ยลึกมากเลยนะ ผมลงไปแล้ว โอ้โหลุงกับป้า ไม่ได้ทำนานะครับปีนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ มีเรือด้วยนะครับผม นี่บรรยากาศ ที่นี่ศาลายา วู้ฮู้ จริงๆมันไปได้ตรงโน้นนะแต่ผมขี้เกียจไป โอเค แค่นี้เนาะ นี่เดี๋ยวกินมะพร้าวก่อน บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ <coughs> โดนแล้วนะครับกบยางแก้คันสีส้ม นี่นะฮะ โดนจนได้นะครับผม นี่เต็มปากเต็มคำ กบยางแก้คันสีส้มสภาพไม้ก็อย่างนี้เลยนะครับ ข้างตึก นี่ แต่จริงๆผมโดนฝั่งนี้นะเมื่อกี้เนี่ย นี่ โอเคนะฮะ กบยางแก้คันสีส้ม สุดยอดมากๆครับ ปล่อยนะครับตัวนี้ปล่อย เอาแล้วนะฮะ ได้แล้วนะฮะกบยางแก้คัน โอ้ หมดสิทธิ์หลุดครับตัวนี้ ทะลุแก้มเลยครับผม นี่ กบยางแก้คันสีส้ม ตัวหมานอีกแล้วนะฮะงัดมาด้วยรอกของ น้าท็อปเหมือนเดิม นี่ โหสภาพไม้ก็นี่อย่างนี้เลยนะฮะตรงนู้นเลยนะ เมื่อกี้ผมตีไปตรงใต้มะพร้าวนะ ที่ลุงเขาสูบน้ำออกนะครับ นี่นะฮะ นี่สภาพไม้ที่ลุงเขาสูบน้ำออกนี่ แล้วก็ สภาพไม้ก็อย่างนี้นะฮะคลอง ไปนู้นเลยนะครับคลองนู้นเลย นี่ได้ตรงนี้เลยนะครับเมื่อกี้หมานเลยตัวเนี้ย โอเคฮะสุดยอดมากๆครับกบยางแก้คัน นี่นั่งตีเล่นๆร้อนเหลือเกิน โอเคฝากไว้ด้วยนะครับกบยางแก้คันสุดยอดมากๆครับ ตัวนี้ผมก็เอาไว้ให้ลุงกับป้านะครับผมไม่ได้เอานะครับ โอเคฝากไว้ด้วยฮะบ๊ายบายจุ๊บๆเจ้านกน้อยนี่ สามพี่น้องอีกแล้วลุงบังแดดไว้ให้นะอันนี้ โอ้น่ารักเลยนะ นี่ สบายดีนะ อุ่นไหม กุ๊กกรู อุ่นไหม นี่ ลุงมัดกล้วยนะฮะมันทำรังอยู่ตรงกล้วยที่ล้มนะครับ ลุงก็เลยมัดไว้ทำ ที่กันฝนให้มันนะ นี่นะรอแม่เจ้ากลับมานะลูกนะ โอเคไม่กลัวแล้วนะ จุ๊บจุ๊บ